ไปแลกกันอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพรจัดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลเพื่อปลูกจิตสำนึกในความซื่อสัตย์สุจริตแก่คณะผู้บริหารคณะครูและก็นักเรียนค่ะและกว่านี้ที่โรงแรมไดมอนด์พลาซ่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การนำเสนอผลงานการประกวดแข่งขันกิจกรรมการเรียนรู้ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษาและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาโครงการโรงเรียนสุจริตประจำปีงบประมาณ 2567 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาโดยมีนายนรินทร์เสิงห์ลำผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพรเป็นประธานพร้อมด้วยนางสาวนภัสสุมาโนผู้อำนวยการสทท.สุราษฎร์ธานีนี่เองผู้ช่วยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดคณะผู้บริหารคณะครูและนักเรียนผู้เข้าแข่งขันประกวดข่าวรวมค่ะ
สำหรับกิจกรรมนี้นะครับจัดขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานรวมกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเพื่อพัฒนานักเรียนครูผู้บริหารและก็บุคลากรทางการศึกษาของสพท.ให้เกิดคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริตนะครับได้แก่ทักษะกระบวนการคิดมีวินัยซื่อสัตย์สุจริตโยอย่างพอเพียงและก็จิตสาธารณะโดยดำเนินการตามแนวทางของปฏิญญาโรงเรียนสุจริตทั้ง3ด้านก็คือด้านการป้องกันด้านการปลูกฝังและก็ด้านการสร้างเครือข่ายผ่านกิจกรรมที่หลากหลายพร้อมทั้งนำเสนอผลงานและก็การประกวดแข่งขันกิจกรรมการเรียนรู้ระดับภูมิภาคจำนวน 5 ภูมิภาคระหว่างวันที่ 1 สิงหาคมถึง 7 กันยายน 2567 โดยภาคใต้ก็จะมีการจัดการแข่งขันกันระหว่างวันที่ 29 ถึง 38 สิงหาคมนี้ครับ
ค่ะกิจกรรมการประกวดภายในงานก็มีบูธการประกวดบริษัทสร้างการดีจากโรงเรียนต่างๆโดยได้นำผลิตภัณฑ์ที่รวมกับชุมชนมาดัดแปลงและนำเสนอผลงานข่าวประกวดการประกวดหลักสูตรด้านทุจริตทางการศึกษาการประกวดสื่อสร้างสรรค์นะภาพยนตร์สั้นนี่แหละต่อต้านการทุจริต
ครับ
และก็การประกวดจัดทำหนังสือแลมแหลกในการต่อต้านการทุจริต